สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชัญญาจะมาแต่งหน้าค่ะแบบ everyday look ของฉันเอง เริ่มกันที่หน้าสดนะคะ วันนี้ทามาแค่ moisturizer อย่างเดียวค่ะ ต่อด้วยนี่เลย Medileen Pro เอช ดี Compact ตลับนี้ เป็นแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกๆนะคะ วันนี้จะใช้เบอร์หนึ่งค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง เบอร์นะคะ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง เรามาดูกันดีกว่าว่าความแตกต่างเนี่ยจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะคะสำหรับสองสีนี้ ส่วนตัวแล้วฉันใช้เบอร์หนึ่งค่ะ แต่ว่าเบอร์สองก็ใช้ได้นะคะ อันไหนอยู่ใกล้มือก็หยิบอันนั้นมาใช้เลย แต่เบอร์สองจะออกเป็นแนว natural look มากกว่า นี่นะคะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะเลยค่ะ เบอร์หนึ่งนะคะจะทำให้หน้า bright ขึ้นมาหนึ่งเบอร์นะคะ แต่สำหรับเบอร์สองเนี่ยมันจะกลืนไปกับสีผิวแล้วเลยค่ะ และถ้าหากมีใครนะคะที่ซื้อเบอร์หนึ่งไปแล้วรู้สึกว่ามันขาวไป สามารถใช้มันแทนไฮไลท์ได้เลยค่ะ ลงที่จมูกนะคะ แล้วก็ใต้ตาจะทำให้หน้าพุ่งมากๆ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้จะตบลงไปที่ใต้ตาก่อน เพราะว่าฉันเป็นคนที่ใต้ตาคล้ำมากๆเลย แต่แป้งตัวนี้นะคะก็เอาอยู่เพราะว่าไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยค่ะ แค่ตบๆปาดๆไปแบบนี้นะคะ รอยแดงแล้วก็รอยดำใต้ตานะคะ ก็หายไปทันทีเลยค่ะ ข้อดีที่ฉันโปรดปรานมากที่สุดสำหรับแป้งตัวนี้นะคะ คือนวัตกรรมที่ชื่อว่า Air Light Fit ค่ะ เป็นนวัตกรรมที่มาจากประเทศเกาหลี มันใหม่มากๆ แล้วก็ยังไม่มีใครได้นำไปใช้เลยนะคะ มันทำให้แป้งเนี่ยเบาบางมากๆเลยนะคะ แถมยังปกปิดได้อย่างดีเยี่ยม และไม่ว่าจะปาดจะโบ๊ะจะถูไปทางไหนนะคะ ก็จะไม่ทำให้หน้าของเราเนี่ยเป็นขุยหรือว่าจะทำให้แป้งเนี่ยตกล่องไปตามร่องผิวได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ นี่ไงคะ ปาดได้ทุกซอกทุกมุม ทุกทิศทุกทางเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมทาคอนะคะ เดี๋ยวหน้าจะลอย ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ในตลับจะมี refill กับพัฟแถมมาด้วยนะคะ อย่างละอัน เป็นไงคะ คุ้มสุดๆไปเลย ตลับแป้งอันนี้นะคะ เบาบางมากๆเลยนะคะ พกพาสะดวกสุดๆ แต่จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องพกก็ได้ค่ะ เพราะว่าแป้งตัวนี้อยู่บนหน้าเราได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ เรื่องของการคุมมันก็หายห่วงค่ะ เพราะฉันเป็นคนหน้ามันนะคะ ใช้ตัวนี้ตลอดก็ไม่มีปัญหาอะไร